สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกการเสริมเขี้ยวเล็บครั้งสำคัญของกองทัพบกไทยกัน จากข้อมูลที่เราได้มานี่คือ ไม่ใช่การซื้ออาวุธธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นการรับมอบยุทโธปกรณ์ชุดใหม่ที่เรียกได้ว่าอาจจะเปลี่ยนสมการรบในภูมิภาคได้เลย
ค่ะ
มีทั้งจรวดหลายลำกล้อง ปืนใหญ่ แล้วก็ที่เป็นเหมือนพระเอกของงานเลยก็คือระบบจรวดนำวิถีที่ยิงได้ไกลถึง 150 กิโลเมตร
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นภาพที่น่าตื่นเต้นมากจริง ๆ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การซื้อของจากต่างประเทศแล้วก็จบไป
ครับ
แต่นี่คือผลผลิตที่จับต้องได้เลย จากโครงการวิจัยและพัฒนาของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือสทปนะคะ
อ๋อ คือสทปเป็นคนทำเองเลย
ถูกต้องค่ะ เป็นการส่งมอบยุทโธปกรณ์ต้นแบบล็อตแรกให้กับกองทัพบก เพื่อเอาไปเข้าประจำการแล้วก็ใช้งานจริง ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆของเราเลยนะคะ
ครับ เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละชิ้นเลย ว่าอาวุธทั้ง 3 ระบบที่ว่าเนี่ยมันมีความพิเศษยังไง
ได้เลยค่ะ
แต่ก่อนจะไปลงรายละเอียด ผมว่าเราต้องปูพื้นกันนิดนึงก่อนทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญทำไมการที่สทพเป็นคนส่งมอบเองมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นครับ
เป็นประเด็นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าหัวใจของเรื่องนี้คือคำว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยี
อือหือ
แล้วก็การพึ่งพาตนเอง คือต้องบอกว่าของที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากมหาอำนาจอย่างจีน
ครับ
แล้วก็มีจากบริษัทชั้นนำของอิสราเอลด้วย
การถ่ายทอดเทคโนโลยีนี่มันต่างจากการซื้อยังไงนะครับ
คือมันลึกซึ้งกว่าการซื้อเยอะเลยค่ะคำว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีมันคือการที่เราได้พิมพ์เขียว ได้องค์ความรู้มาด้วยทำให้วิศวกรไทยเราสามารถเรียนรู้ ดัดแปลง พัฒนาต่อยอดได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แล้วในอนาคตไกลๆ เราอาจจะสร้างระบบที่ซับซ้อนแบบนี้ขึ้นมาได้เองทั้งหมดเลย นี่คือหัวใจของการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ยั่งยืนนะคะ
เข้าใจเลยครับ คือเราไม่ได้แค่ปลาแต่เรากำลังเรียนรู้วิธีตกปลาด้วยตัวเอง
ใช่เลยค่ะ
เอาละงั้นมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่า ในรายการมีปืนใหญ่เบาขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ CS/AH2 ชื่อมันดูเบาๆนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่
ชื่ออาจจะฟังดูถ่อมตัวไปหน่อยนะคะแต่ในสนามรบจริงเนี่ย
ครับ
ปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร คือเพื่อนที่ดีที่สุดของทหารราบเลย
แล้วครับ
ค่ะ มันคืออาวุธสนับสนุนการยิงในระดับกองพัน มีความคล่องตัวสูง เคลื่อนย้ายง่าย แล้วตัวนี้มีระยะยิงไกลสุดประมาณ 20 กิโลเมตร
20 กิโลเมตร
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาหน่วยทหารราบของเราเข้าตี และเจอการต้านทานหนักๆ ปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตรนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นเหมือนมือพระเจ้าที่ยิงจากระยะไกลไปช่วยเคลียร์พื้นที่ให้
อ๋อ เป็นการเปิดทางให้หน่วยข้างหน้าบุกต่อง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ แม้จะไม่ใช่ของที่หวือหวาที่สุดในงาน แต่เป็นอาวุธพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลยค่ะ
โอเค พอเห็นภาพเลยครับ เป็นเหมือนตัว support คนสำคัญในสนามรบ แต่ทีนี้จากอาวุธระยะใกล้ เรามาขยับไปสู่ไฮไลท์ที่แท้จริงของงานนี้กันดีกว่า ตัวนี้ทำเอาผมตื่นเต้นมาก จรวดหลายลำกล้องนำวิถี แบบ DTI 1G หรือชื่อแท้ๆว่า DTI 1G
ค่ะ
แค่คำว่านำวิถีก็บอกแล้วว่ามันไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะคำว่านำวิถีนี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเลย
มันเปลี่ยนเกมยังไงครับ
ปกติแล้วจรวดหลายลำกล้องแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกัน มันจะเหมือนการยิงแบบปูพรม
ครับ คือยิงไปครอบคลุมพื้นที่กว้าง
ใช่ค่ะ หวังผลเชิงทำลายล้าง แต่ความแม่นยำต่อเป้าหมายจุดเดียวอาจจะไม่สูง แต่สำหรับ DTI 1G ที่มีระบบนำวิถี มันเปลี่ยนจากการสาดกระสุนเป็นการส่งพัสดุด่วนตรงถึงหน้าประตูบ้านเป้าหมายเลยค่ะ
ๆ โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก แล้วพัสดุด่วนชิ้นนี้ส่งได้ไกลแค่ไหนครับ
ไกลถึง 150 กิโลเมตรค่ะ
150
ค่ะ และนี่คือตัวเลขที่เปลี่ยนทุกอย่างเลย 150 กิโลเมตร นี่คือระยะที่ทำให้ DTI 1G กลายเป็นระบบจรวดนำวิถีที่ระยะยิงไกลและแม่นยำที่สุดเท่าที่กองทัพบกไทยเคยมีมาเลยนะคะ
150 กิโลเมตรนี่ ถ้าให้เห็นภาพชัดๆ มันไกลขนาดไหนครับ ลองเทียบกับแผนที่ประเทศไทยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าเราลองกางแผนที่ดูนะคะ ระยะ 150 กิโลเมตรเนี่ยหมายความว่าถ้าเราตั้งฐานยิงอยู่ในพื้นที่ชายแดนของเรา
ครับ
เราสามารถโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของประเทศเพื่อนบ้านได้สบายๆเลย
โห
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการ คลังอาวุธหรือสนามบิน โดยที่เราไม่ต้องส่งทหารข้ามไปเสี่ยงเลย
ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ มันเปลี่ยนวิธีการรบไปเลย แล้วเรื่องความแม่นยำล่ะครับ ในแหล่งข้อมูลบอกว่ามีการทดสอบมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ และผลการทดสอบก็น่าประทับใจมาก ระบบนี้ซึ่งเราได้รับเทคโนโลยีมาจากจีน
โอ้ตัวนี้ก็มาจากจีน
ค่ะ ได้ผ่านการทดสอบยิงที่สนามทดสอบในประเทศจีนเลย โดยทำการยิงไปทั้งหมด 5 นัด
5 นัด แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลก็คือจรวดทั้ง 5 นัดพุ่งเข้าเป้าหมายทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ค่ะ เรียกว่าแม่นยำ 100%ในการทดสอบเลย ซึ่งเป็นการยืนยันประสิทธิภาพของระบบได้เป็นอย่างดี
เดี๋ยวนะครับ ยิงทดสอบ 5 นัด เข้าเป้าทั้งหมดนี่มันน่าทึ่งมาก แต่ผมขอถามแบบคนไม่รู้หน่อย คือการทดสอบในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ที่จีน มันจะเหมือนกับการใช้งานจริงในสนามรบที่มีปัจจัยรบกวนเยอะๆเหรอครับ
เป็นคำถามที่เฉียบคมมากค่ะ และเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอยู่แล้ว แน่นอนว่าการทดสอบในสภาวะควบคุมย่อมไม่เหมือนสนามรบจริง 100%
ครับ
อย่างไรก็ตามการทดสอบแบบนี้คือการยืนยันว่าตัวระบบมันทำงานได้ตามสเปคที่ออกแบบไว้
อือฮึ
ส่วนการใช้งานจริงมันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกของกำลังพล การวางแผน แล้วก็ระบบสนับสนุนอื่น ๆ ประกอบกัน
ครับ
แต่การมีของที่แม่นยำ 100%ในสนามทดสอบ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกว่าแน่นอนค่ะ
ชัดเจนครับ ถือเป็นการการันตีคุณภาพพื้นฐานของระบบได้เป็นอย่างดี ทีนี้มาถึงชิ้นสุดท้ายที่ผมว่ามันล้ำที่สุดแล้ว รถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ D11A แค่ชื่อก็บอกแล้วว่ามันทำได้หลายอย่าง
ใช่ค่ะ D11A คือแพลตฟอร์มที่เป็นเหมือนมีดสวิสของหน่วยทหารปืนใหญ่เลย
มีดสวิตช์
ค่ะ ความมหัศจรรย์ของมันก็ตามชื่อเลยคือ ฐานยิงอเนกประสงค์ หมายความว่ารถบรรทุกคันนี้คันเดียวอ่ะ ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งชุดยิงที่บรรจุจรวดได้หลาย ๆ ขนาด
เดี๋ยวนะครับ คือรถคันเดียวเนี่ยนะ ที่จะยิงได้ตั้งแต่จรวดใกล้ๆ ไปจนถึงจรวดที่ยิงข้ามจังหวัดได้
คันเดียวเลยค่ะ
มันทำได้ยังไงครับ โครงสร้างมันต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะไหม
มันคือความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมเลยค่ะ ตัวรถถูกออกแบบให้เป็น modular สามารถสับเปลี่ยนแท่นยิงจรวดได้ค่อนข้างเร็ว
อ๋อ
ทำให้รถ D11A คันเดียวเนี่ย ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายมาก ๆ ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดจะเห็นภาพชัดขึ้นค่ะ คือมันยิงได้ตั้งแต่ 1. คือจรวดขนาด 122 มิลลิเมตร ระยะยิง 40 กิโลเมตร อันนี้คือมาตรฐานเลย
ครับ
สำหรับสนับสนุนทหารแนวหน้า 2 คือจรวดขนาด 306 มิลลิเมตร ซึ่งก็คือเจ้า DTI 1G ที่เราคุยกันไป ยิงได้ไกล 150 กิโลเมตร
ครับ ตัวพระเอกของเรา
3 คือจรวดขนาด 370 มิลลิเมตร อันนี้ขยับระยะยิงออกไปอีกเป็น 300 กิโลเมตร
300 กิโลเมตร
ค่ะ และ 4 ซึ่งเป็นตัวท็อปสุด คือจรวดที่ได้รับเทคโนโลยีจากบริษัท Elbit Systems ของอิสราเอล
โอ้โห จากอิสราเอลเลย
ค่ะ ตัวนี้สามารถยิงได้ไกลสุดถึง 450 กิโลเมตรค่ะ
450 กิโลเมตร นี่มันระยะขีปนาวุธทางยุทธวิธีชัดๆ เลยนะ คือยิงจากชายแดนเราอาจจะไปถึงเมืองหลวงของบางประเทศได้เลย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ค่ะ แต่นี่ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ ในข้อมูลบอกว่ามีจรวดอีกประเภทที่ไฮเทคมากๆ เรียกว่าจรวดอเนกประสงค์
ใช่ครับ ตัวนี้มันคืออะไรครับ
นี่คือจุดที่น่าทึ่งและอาจจะฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยค่ะ จรวดอเนกประสงค์ที่ว่านี้มันไม่ใช่แค่อาวุธโจมตีแบบยิงแล้วลืม
ครับ
แต่มันมีคุณสมบัติเป็นอาวุธรอโจมตี หรือ loitering munition พูดง่ายๆ คือมันเป็นลูกผสมระหว่างโดรนตรวจการกับจรวดโจมตีค่ะ
โดรนกับจรวดในตัวเดียวกัน มันทำงานยังไงครับ
การทำงานของมันคือเมื่อถูกยิงออกไป มันจะไม่ได้พุ่งไปหาเป้าหมายทันที
อ้าว แล้วมันไปไหนครับ
มันจะบินขึ้นไปบนฟ้า แล้วบินวนรออยู่เหนือพื้นที่เป้าหมายได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ
บินรอได้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะส่งภาพวิดีโอเรียลไทม์กลับมาที่ศูนย์บัญชาการทำหน้าที่เหมือนหน่วยสอดแนม คอยค้นหาเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงที่อาจจะซ่อนตัวอยู่
ครับ
เมื่อผู้บังคับบัญชาเห็นเป้าหมายที่ต้องการ ก็สามารถสั่งให้มันเปลี่ยนสถานะจากโดรน กลายเป็นจรวดพุ่งเข้าทำลายเป้าหมายนั้นได้ทันทีเลย
สุดยอดมาก นี่มันเหมือนมีนักฆ่าส่วนตัว รออยู่บนฟ้ารอคำสั่งได้เลย แต่ที่ผมอ่านเจอแล้วทึ่งกว่านั้นคือ ถ้ามันบินออกไปแล้วไม่เจอเป้าหมายล่ะครับ หรือภารกิจถูกยกเลิก มันไม่ได้ระเบิดทิ้งใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และนี่คือความพิเศษที่ทำให้มันคุ้มค่ามาก ถ้าภารกิจไม่สำเร็จหรือถูกยกเลิก มันสามารถบินกลับมาลงจอดที่ฐานปล่อยได้
กลับมาได้ด้วย
ค่ะ เพื่อให้เรานำมันกลับมาใช้ใหม่ในครั้งต่อไปได้ ซึ่งเป็นการลดการสูญเสียแล้วก็ประหยัดงบประมาณได้มหาศาลเลย
โอ้โห นี่มันเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และเปลี่ยนเกมการรบในอนาคตได้จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
พอได้เห็นขีดความสามารถที่น่าทึ่งของอาวุธใหม่ๆ เหล่านี้แล้ว ก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาทันที ในงานวันส่งมอบมีการตั้งคำถามกับผู้บริหารของสทปตรงๆ เลยว่า อาวุธพิสัยไกลเหล่านี้ จะถูกนำไปใช้ในปฏิบัติการบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือไม่
ค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมาก
ครับ
ซึ่งทางผู้บริหารของสทป ก็ได้ให้คำตอบตามบทบาทหน้าที่ของสถาบันไว้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าหน้าที่หลักของสทป คือการวิจัยและพัฒนาตามความต้องการที่เหล่าทัพกำหนดมา
ครับ
ส่วนการตัดสินใจว่าจะนำไปใช้งานที่ไหน อย่างไร และเมื่อไหร่นั้น เป็นเรื่องทางยุทธการ ซึ่งอยู่ในอำนาจของกองทัพบกแต่เพียงผู้เดียว
ก็เป็นคำตอบที่เป็นไปตามหลักการ
ค่ะ แต่ท่านก็ได้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ยุทโธปกรณ์ทุกชิ้นที่พัฒนาขึ้นมานั้น มีศักยภาพสูงพอที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างแน่นอน
ซึ่งในมุมมองทางยุทธศาสตร์ การมีอาวุธระยะไกลแบบนี้อยู่ในมือมันก็สร้างอำนาจต่อรองขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ แม้จะยังไม่ได้ใช้
ถูกต้องค่ะ นี่คือหลักการของการป้องปรามหรือ deterrence ที่แท้จริง การมีขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลที่แม่นยำ มันเปลี่ยนสมการอำนาจในภูมิภาคไปโดยสิ้นเชิง
อืม
มันทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนักขึ้นหลายเท่า ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรที่เป็นภัยต่อเราซึ่งในแหล่งข่าวก็มีการตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะคะว่า ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่ายุทโธปกรณ์ต้นแบบเหล่านี้ถูกส่งไปประจำการที่หน่วยไหนแล้ว
อาจจะไปถึงชายแดนแล้วก็ได้
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ และมีการวิเคราะห์ต่อไปว่า หากเกิดการปะทะขึ้นอีกครั้งในอนาคต รูปแบบการรบจะแตกต่างไปจากในอดีตอย่างสิ้นเชิง
แตกต่างไปอย่างไรครับ พอจะขยายความได้ไหม
ในอดีต การปะทะอาจจะเป็นการยิงปะทะกันของทหารราบ การยิงปืนใหญ่โต้กันในระยะที่ไม่ไกลมาก
ครับ
แต่ในอนาคตด้วยอาวุธชุดนี้ มันอาจจะกลายเป็นการรบที่แทบไม่มีการปะทะกันในแนวหน้าเลยก็ได้
อ้าวเหรอครับ
แต่อาจจะเป็นการใช้จรวดนำวิถีระยะไกล ยิงทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของกันและกันแทน ซึ่งเป็นรูปแบบสงครามสมัยใหม่ไปเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปถึงบทสรุป มีอีกประเด็นที่ต้องย้ำกันให้ชัดเจน สิ่งที่ส่งมอบในวันนั้นคือ ยุทโธปกรณ์ต้นแบบใช่ไหมครับ ไม่ใช่การผลิตจำนวนมาก
ใช่ค่ะ นี่เป็นจุดที่สำคัญมาก สิ่งที่เราเห็นในพิธีคือต้นแบบที่สมบูรณ์แล้ว เพื่อให้กองทัพนำไปเข้าประจำการในหน่วยใช้จริงทำการทดสอบและประเมินผลในสภาพแวดล้อมจริง
ครับ เพื่อพัฒนากลยุทธ์ต่อไป
ใช่ค่ะ ส่วนจำนวนการผลิตทั้งหมดในอนาคตว่าจะมีกี่ระบบนั้น เป็นข้อมูลชั้นความลับทางทหารที่ไม่มีการเปิดเผยอยู่แล้ว แต่มันคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าเราทำได้แล้ว
ครับ สรุปภาพรวมในวันนี้ เราได้เห็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญทางเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่จรวดนำวิถี DTI 1G รถฐานยิงอเนกประสงค์ D11A ที่ยิงได้ไกลสุดถึง 450 กิโลเมตร และที่น่าทึ่งที่สุดคือ จรวดอัจฉริยะที่เป็นได้ทั้งหน่วยสอดแนมและหน่วยโจมตีในตัวเอง แถมยังบินกลับมาใช้ใหม่ได้อีก
ถูกต้องค่ะ และทั้งหมดนี้คือการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพบก ซึ่งเป็นเพียงเหล่าทัพเดียว
ครับ
แต่ในแหล่งข้อมูลมีการทิ้งท้ายประเด็นที่น่าสนใจไว้ และอยากจะหยิบยกมาเป็นคำถามชวนคิดในตอนท้ายนี้ค่ะ
เชิญเลยครับ
ว่าการเจาะลึกของเราครั้งนี้ เน้นไปที่ยุทโธปกรณ์ภาคพื้นดินเป็นหลัก แต่เราต้องไม่ลืมว่ากองทัพเรือเองก็มีโครงการพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล กองทัพอากาศก็มีเครื่องบินรบสมรรถนะสูง
อือหือ
นี่จึงเป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อไปค่ะ ว่าการเสริมศักยภาพของกองทัพบกในครั้งนี้ จะถูกนำไปบูรณาการและทำงานร่วมกับเหล่าทัพอื่น ๆ อย่างไร และภาพรวมสุดท้ายของเครือข่ายการป้องกันประเทศ แบบผสมผสานของไทยในยุคต่อไป ที่ทุกเหล่าทัพสามารถเชื่อมโยงข้อมูลและโจมตีเป้าหมายร่วมกันได้จากทุกมิติ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือภาพใหญ่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งค่ะ